จบลงอีกคู่ คู่รักนักร้อง เส้นชีวิตรักให้อาถรรพ์เจ็ดปี เส้นชีวิตรักให้อาถรรพ์เจ็ดปี จบลงอีกคู่ คู่รักนักร้องเลิกฟ้าผ่าไม่ทันตั้งตัว โดนโยงข่าวลือมาตลอดระหว่างคบหาดูใจกันว่าเลิกกันแล้วระหว่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย และแจ็คธนพล แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมายืนยันว่ายังรักกันดี มีโมเมนต์หวานๆฮาๆให้ได้ชมอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดวันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระยะทางคบกันมาตลอด เจ็ด ปีก็มีปัญหาหนึ่งที่ปรับกันมาตลอด จนล่าสุดไปไม่รอดต้องสิ้นสุดสถานะแฟน โดยสาวจ๊ะได้โพสต์เฟซบุ๊กนงผณีมหาดไทยเผยว่าจ๊ะขอชี้แจงในพื้นที่ของจ๊ะนะคะ จ๊ะกับพี่แจ็คเราตกลงเลิกกันแล้ว สถานะตอนนี้ของเราเป็นแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน คอย support กันธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ยังทำด้วยกันอยู่ค่ะ ผู้จัดการก็ยังใช้คนเดียวกันอยู่ จ๊ะอยากให้คนรอบข้างผู้ใหญ่เพื่อนพี่น้องและแฟนๆสบายใจได้ว่าเราจบกันด้วยดี เหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่เราพยายามปรับกันมาโดยตลอด เจ็ด ปี วงเล็บไม่มีมือที่สาม สุดท้ายนี้จ๊ะและพี่แจ็คขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทุกๆคนคอยสนับสนุนคู่ของเรามาโดยตลอดนะคะ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลาม